สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ Honda Civic มาติดเป็นฟิล์มบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะครับลูกค้าอายุประมาณสัก หกสิบ ซึ่งแนะนำว่าติดฟิล์มใสนะครับกันความร้อนดี ตัวนี้ สาม เอ็ม ตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างการติดตั้งกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราอยู่บนท้องถนนจะอยู่ในลักษณะนี้ เราเน้นมองออกใสนะครับ เพราะว่าลูกค้าอายุเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องเน้นมองออกสบายตานะครับ ขับตอนกลางคืนได้ง่ายๆเนาะ แล้วก็บานข้างนะครับ ก็เพิ่มความเข้มไปอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสีที่ได้รับความนิยม เพราะว่าเป็นสีกลางๆ มองออกสบายตาแบบนี้เลย ซึ่งตัวของบานท้ายก็เช่นกันนะครับ ที่เราติดแบบนี้นะ เป็นเพราะว่าลูกค้านะครับ อายุเยอะแล้ว มองออกยาก ต้องติดใสๆไว้ก่อน แต่ว่าถ้าเราอายุยังวัยรุ่นอยู่นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับ จะติด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆกันนะครับ ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้ความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่งนะครับ ทำให้ตัวของเวลาเราขับรถเองเนี่ย มันก็มองสบายตานะครับ มองเข้าก็ยาก แต่เราไม่จำเป็นจะต้องแบบทึบไปเลย เพราะว่าถ้าเราทึบไปเลยเนี่ย เวลาเราเป็นคนขับอยู่ข้างในอายุเยอะหน่อย การมองเข้ามองออกเนี่ยมันไม่สบายตาก็ลดเปอร์เซ็นต์ลงมาอาจจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำประมาณนี้นะครับ ถ้าอายุประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูงานนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแบบนี้ กันความร้อนได้ดีเลยนะครับ เหมาะกับสภาพอากาศร้อนๆอย่างบ้านเราเลย สาม เอ็ม ก็เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าไว้ใจได้ แล้วก็นะครับ รับประกันถึง เจ็ด ปี ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องติดไปแล้วมีปัญหา เรามีใบรับประกันแบบนี้นะครับ ให้เลยนะครับ ผมขอไม่ให้ดูชื่อเนาะ แล้วก็มี คือเข้าใจง่ายๆว่ารับประกันทุกอย่างที่เกิดจากตัวฟิล์ม อะไรที่แตกเนี่ย หรือมีการขูดเนี่ย เราก็จะไม่ได้รับประกันให้ แล้วก็ติดตัวของนี้ ห้ามใช้กระจก เจ็ด วันนะครับ แล้วก็ตัวของห้องฟิล์มที่ได้มาตรฐานล้างรถก่อนติดฟิล์มนะครับ เป็นสิ่งสำคัญเนาะ ฟิล์มน่ะ มันร้านไหนก็ติดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการยืดอายุฟิล์มเนี่ย ต้องใช้ความสะอาด อย่างเช่นการล้างรถก่อนไม่ฝุ่นเกาะตัวของฟิล์ม สอง คือติดในห้องที่ได้มาตรฐาน ถ้าใครชอบงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ